เดี๋ยวผมให้ดูพระสมเด็จนะว่ามันมีองค์ไหนที่เหมือนกันบ้างนะครับอ่าสักครู่ครับ นี่ นี่ก็เอามารีรันใหม่ นี่คือภาพ พระสมเด็จวัดระฆัง นี่เพื่อนดูนะ องค์นี้ องค์นี้เป็นไฮไลท์ของหนังสือ Precious เลย แต่ละองค์เหมือนกันหรือเปล่านะนี่องค์ที่หนึ่งนะ แล้วองค์ที่สองเห็นไหม แล้วองค์ที่สามมีองค์ไหนเหมือนกันไหมเพื่อนๆดูนะเห็นไหมดูแขนวงแขนอันเนี้ยข้าง ข้างเอ่อข้างข้างเนี้ยเล็ก ข้างเนี้ยใหญ่ใช่ไหมแล้วเอียงใช่ไหมอ่าแล้ว องค์เนี้ย เหมือนไหม ไม่เหมือนเลย เนี่ยตั้งตรง แล้วเนี้ย อีกเนื้อหนึ่งเลยเนื้อเนี่ย ผมดูเป็นเนื้อแก่กล้วยสุกนะครับเนื้อแก่กล้วย นี่ก็เนื้อแก่กล้วยนะครับแต่เนี่ยมีขอบกรอบกระจกโผล่ขึ้นมา อ่า เห็นไหม อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ส่วนใหญ่แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นอ่าอะไรนะ พิมพ์ ฟันหนูใช่ไหมจะมีฟันหนูอยู่ข้างใต้เนี่ย ลักษณะของทรงพิมพ์นี้แหละจะเป็นฟันหนูแล้วเนี่ยดูเด็กเขาไม่ตัดปีกหรือว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีกรอบขอบกระจกขึ้นมา แต่จัดอยู่ในพระสมเด็จที่พีเชียสภูมิใจเสนอว่าเป็นองค์ครูองค์ดาราใช่ไหมครับ แล้วองค์ต่อไป อ่าองค์นี้ เกิดอะไรขึ้นนี่ เกศทะลุซุ้มอ่าซุ้มมันอยู่อย่างนี้มันมีร่องรอยของเกศทะลุออกมาเนี่ย แล้วเนื้อหาเป็นอย่างนี้ ทรงพระเหมือนกันกับที่ผ่านมาหรือเปล่า ใช่ไหมไม่เหมือนนะ องค์ต่อมาเห็นไหม องค์นี้ หน้าอกเนี่ยเป็นรูปคาราบาวแดงเลย หัววัวหัวควายใช่ไหม องค์นี้ องค์นี้เนื้อตุบตับเนื้อตุบตับเนื้อตุบตับ นะเนื้อกระยาศาสตร์ใช่ไหมเนื้อตุบตับ แต่ก็ยังมีเส้นเนี่ยมีขอบเกินมาอย่างเงี้ยมีขอบกรอบกระจกเกินมา อ่า แต่เนื้อตุบตับหนุบหนับชอบไหมเนื้อแบบนี้ใช่ไหม อ่าเนื้อแบบนี้เนี่ยผมมีเยอะนะ ผมมีเยอะนะประมาณ สามสี่ องค์ <laughs> สามสี่ องค์นี่ผมว่าเยอะนะ อ่าแล้ว เห็นไหม องค์ถัดมา องค์ถัดมา ดูยังไงผมว่าเนื้อมันไม่ถึงอ่ะแต่เนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อดินโป่ง เนื้อดินโป่งหรือว่าบางคนก็เรียกว่าเนื้อดินสอพอง นะครับเนื้อดินสอพอง พระอย่างนี้เนี่ย ก็มีขอบกรอบกระจก เห็นไหมด้านนี้เขาค่อนข้างจะตัดดีแต่ว่าด้านนี้ยังมีขอบเกินมานะครับ อ่า องค์นี้ องค์นี้ก็เป็นองค์นี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรเนื้อก้นครกใช่ไหม เนื้อก้นครกที่มันจะมีส่วนผสมเม็ดมวลสารอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าพระสมเด็จส่วนใหญ่นี่จะเป็นเนื้อเดียว เห็นไหมเนื้อเดียว อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรเป็น เศษ พระกุเก่ากำแพงเพชรหรือว่านางพญาอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ท่านดูนะลักษณะเนี้ยคือเขากดตื้นใช่ไหม องค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือน พระพิมพ์เจดีย์ใช่ไหมลักษณะเหมือนพิมพ์เจดีย์เหมือนพระประธานพระ พระประธานที่ วัดระฆังเลย นะครับ เห็นไหมการการจัดวางพิมพ์ทรงอะไรเนี่ย คือถ้าเราเน้นเรื่องของพิมพ์เนี่ยคุณโดนพระเก๊แน่ เพราะว่า สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย เนี่ยเขาบอกว่าพิมพ์ใหญ่แต่จริงๆผมดูแล้วผมดูว่าเป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับเห็นไหมแค่ดูพิมพ์เนี่ยเราก็มองต่างกันละ เอาไปนี่ องค์นี้พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน แล้ว กับองค์นี้ เนื้อองค์นี้ กับเนื้อองค์นี้เอออันไหนเก่ากว่ากัน นะเพราะว่า ถ้าเราจะดูเนี่ยเราต้องดูองค์จริงต้องเห็นองค์จริงถ้าคุณไม่เห็นองค์จริงเนี่ยยากที่จะตัดสินว่าเนื้อมันเก่ากว่ากันยังไงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีสมเด็จเก้าสิบห้าของหลวงปู่นาคนะเราจะสามารถดูได้เลยว่าลักษณะโซนเนื้อเนี่ยเขามาเหมือนกันกับเก้าสิบห้าแต่ความเก่าเขาลึกกว่าเก้าสิบห้าเพราะเก้าสิบห้าเนี่ยพระอายุแค่เจ็ดสิบปีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น ยุค ยุค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนื้อก็จะอีกอย่างหนึ่งแต่ยุคที่ทันสมเด็จโตเนี่ยเนื้อมันจะต้อง แกร่งกว่านี้แห้งกว่านี้นะครับ อ่ะต่อไป เห็นไหมแต่ละองค์นี่มีองค์ไหนเหมือนกันบ้างนะ เพื่อนๆดูเด็ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมอันนี้ก็มีขอบกรอบกระจกโผล่มานิดนึงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน คือจะให้เพื่อนๆดูนะ สมมุติว่าแม่พิมพ์เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ใช่ไหมมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยอ่ะ กล่อง กล่องเนี้ย แม่พิมพ์แม่พิมพ์มันมันมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าเห็นไหม อ่าไฟเปิดไฟอ่า เนี่ยกล่องอย่างเงี้ย ลักษณะของแม่พิมพ์มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่าถ้ามันเป็นแบบนี้กรอบขอบกระจกนี้มันจะเกิดตรงไหน อ่าเวลาเวลาใส่เนื้อเข้าไปเนี่ยดึงออกมาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นสี่เหลี่ยม ก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมันมีกรอบขอบกระจกเป็นเนื้อเกินมาจากตรงข้างๆนี่เหรอ แล้วเขาเอามาตัดที่หลังเหรอ อ่าถ้ามันตัดอย่างนี้ แล้ว แล้วอย่างสมเด็จ เก้าห้าอย่างเงี้ย สมเด็จหลวงปู่นาคเก้าห้าเนี่ยเขาไม่มีขอบกรอบกระจกเนี่ย มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะเพื่อนๆ ใช่ไหม น่าสงสัยใช่ไหม อ่า อ่าองค์ถัดไป อ่าเห็นไหม องค์นี้ กับองค์นี้ ก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะ คือพระแต่ละองค์เนี่ยที่เอามาให้ดูในองค์ดาราเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม นะนี่นี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อะนะแล้วทีนี้ อันนี้เข้าสู่โหมดของ บางขุนพรหม เห็นไหมบางขุนพรหม มีอะไรต่างกันกับวัดระฆัง มีสภาพของความความเป็นพระกรุใช่ไหม อ่าเนี่ย บางขุนพรหม เนี่ยแล้วดูองค์ที่สอง บางขุนพรหม นะ เนื้อ ถ้าเราดูเนื้อนะเนื้อเขาก็จะคล้ายกับวัดระฆังนะ แต่ทีนี้ว่าพิมพ์ทรงมันต่างกัน นะลักษณะพิมพ์ทรงมันต่างกัน นี่ก็บางขุนพรหมใช่ไหมอ่าลักษณะเนื้อเหมือนกันกับ ไอ้วัดระฆังนั่นแหละแล้วก็ลักษณะเนื้อเนี่ยก็เหมือนกันกับเก้าห้านะถ้าเพื่อนๆมีเก้าห้าเนี่ยเพื่อนๆดูออกเลยว่าเนื้อเนี่ยเหมือนเก้าห้าแต่ว่าความเก่ามันมากกว่าเก้าห้า นะ เนี่ย เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อแก่ปูนใช่ไหมนี่นี่ก็เหมือนกันบางขุนพรหมเนื้อแก่ปูน ใช่ไหม แล้วบางขุนพรหมเมื่อวานซืนเนี่ยผมโพสต์ไปเนี่ยของผมสวยกว่าที่เขาประมูลกันไปเจ็ดหมื่นอีก